ไม่ได้มาด่าไม่ได้มาว่า มาให้ความคิดเห็นมา เก็บไว้ ไว้ทำงานหน้า เก็บไว้ทำงานอื่น เก็บไว้ปรับปรุง เก็บไว้แก้ไข นะ ต่อไป ตั้งใจว่าวันนี้จะให้เลือกประธาน ตั้งใจฟังด้วย ตั้งใจว่าวันนี้จะให้เลือกประธาน ยี่สิบสาม เพราะว่าวันนี้มาเยอะสุด โอเคนะ อยากให้ โหวตเพื่อนออกมาสัก กี่คนดีวะ เจ็ดไหม ห้า อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขอ โหวตให้เลือกเพื่อนมาสักหกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฟังก่อนยังไม่จบ ใจเย็นๆใจร่มๆ อยากให้เลือกมาทั้งหกคน โดย จะเลือก จะเลือกทีละคนละกัน หกคนนึกออกปะจะเลือกทีละตำแหน่งโดยไล่จากเลขาเลขายกหนึ่งรอบ รองประธานยกหนึ่งรอบ ประธานยกหนึ่งรอบ ตามนี้ เพราะฉะนั้น อ่ะฟังเพราะฉะนั้นขอความรวดเร็ว ขอหกคนคนที่เป็นเฮดอยู่แล้วสามารถ
เลือกได้
ถูกเลือกได้ นะครับ ห้ามแกล้งกัน ขอให้ไต่ตองถึงว่าหนึ่งขอให้เป็นคนที่ทำงาน ฟังฟัง หนึ่งขอให้เป็นคนที่ทำงานสองขอให้เป็นคนที่สามารถคุยกับเพื่อนได้แทบทุกกลุ่ม สามขอให้เป็นคนที่มีเหตุผล สี่ ขอให้เป็นคนที่ เพื่อนฟังอ่ะ ขอที่เพื่อนฟัง นะ แล้วแต่ความพิจารณาของเรา ไต่ตองเอาเองนะครับ ขอเลยคนแรกเรียกมา
อันนี้เอา
อาอ้นมาครับ อาอ้นมาครับเร็วเร็วคนต่อไปเลย
เอา หนึ่งค่ะหนึ่ง
อ่าน้องหนึ่งมาครับ
ต่อไปเลยค่ะ บอลลี่ค่ะ
อ่าบอลลี่ครับ
คนที่สี่ค่ะ
มา ต่อไปเลยครับเร็วๆอ่ะบอลลี่มาเร็ว มาร์คเทคนิคครับ มาร์คเทคนิคครับ ไม่ไม่มีการปฏิเสธนะครับ
คนที่อะไรละสี่แล้วใช่ไหม คนที่ห้าค่ะ
คนที่เท่าไหร่แล้ว
คนที่ห้า คนที่ห้า
คนต่อไปคนที่ห้าครับ
คนที่ห้า
จริง ที่กูก็ทำนะเว้ยจริงๆอ่ะ
ปั้นค่ะ ปั้น เพื่อนเสนอปั้น ปั้นอยู่ไหน
อ่าเร็วคนที่ห้าครับ
คนที่หกค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งมาหน้า
อีกคนนึงอีกคนนึง
อีกคนนึงครับขออีกคนนึง
ก๊อต
น้องก๊อตมา
น้องก๊อต
<laughs> อ่ะ มีไหมอีกคนนึง
เลือกเลขาก่อน
มีไหมครับอีกคนนึง
ผู้หญิงได้นะคะ ผู้หญิงได้ นิดหนึ่งค่ะ
อ้าวครับ
แอปเปิลค่ะ แอปเปิลศิล
แอปเปิล
แอปเปิลศิล
อ่ะแอปเปิลมาครับ
ลุกเลยค่ะ นิดนิดหนึ่งด้วยใช่ไหม
เอาไงนิดหนึ่งด้วยอีกคนหนึ่งมาเจ็ดก็เจ็ด ขิมไม่อยู่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามอีกทีนึง เดี๋ยวจะลองถามอีกทีนึง เนี่ยเรียก เดี๋ยวเรียกออกมาให้ครบก่อน
อ่ะครับแล้วก็ขอเหปัจจุบันออกมาด้วยสองคน
เหรัญญิกปัจจุบันค่ะ
เหระยิกนะ อ่ะทีนี้ฟัง อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งคุยตั้งใจฟัง
อันนี้เลือกอีกไหม
วิธีเลือกนะครับอันดับแรกจะเลือกเลขาก่อน เลขาคือทุกคนมีสิทธิ์ยก มีกี่คนวะนั่งให้เป็นแถวดิ นั่งให้เป็นแถว
ขอนับยอดใหม่
ขอยอดอีกรอบนึงเพราะมีเข้ามีออกอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด สี่สิบลูก เก้าสิบสามคนรวมข้างหน้าด้วยนะครับ ถ้า โหวตออกมาแล้วบวกกันแล้วมีขาด มีเกินโหวตใหม่ คนข้างหน้ามีสิทธิ์เลือกครับ คนข้างล่างคนข้างหน้ามีสิทธิ์เลือกด้วยนะจะเลือกตัวเองจะเลือกเพื่อนมีสิทธิ์เลือกหมด เดี๋ยวให้ หกคนข้างหน้าหันหลัง แล้วก็ข้างหน้าหลับตาครับ ก้มหน้าด้วย
เรียกเพื่อนเพิ่มหรือเปล่า
ยี่สิบสามไม่ต้องไม่ต้อง จะได้รู้ว่าประชาธิปไตย โตแล้วอ่ะ จะเลือกตามเพื่อนเหรอ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเลือกตามเพื่อนนะเว้ย อ่ะ
เลือกคนที่
ข้างหน้าหลับตา
เราคิดว่าเขาทำงานของภาคเราได้อะค่ะ แล้วทุกคนก็ฟังเขาด้วย
ปรึกษากันหรือคุยกันนะ ปรึกษากันหรือคุยกัน นะครับ อันดับแรกเลือกเลขา ใครเลือก ใครว่า แอปเปิล ยกมือ เลขานะครับ เอามือลง อีกรอบ สำหรับเลขานะครับ ใครเลือกคนนี้ยกมือ อย่าเพิ่งเอามือลงนะครับ ยกมือไว้ก่อน
ข้างหน้าไม่ต้องเลือกละ
อ่ะงั้นข้างหน้าไม่ต้องยกครับ งั้นข้างหน้าไม่ต้องยก
ใครเลือกคนนี้เป็นเลขาคะ
อย่าเพิ่งเอามือลงนะครับ เอามือลง ต่อไป ใครเลือก คนนี้ยกมือ สำหรับเลขานะครับ อย่าเพิ่งเอามือลงนะ ยกสูงสูงเอามือลงครับ ใครเลือก คนนี้ยกมือ ยกสูงสูงครับ อย่าคุยกันนะ ยกสูงสูงค้างไว้ครับ
เอามือลงค่ะ
เอามือลงครับ ต่อไปใครเลือกคนนี้ยกมือ อย่ายกซ้ำนะครับ เอามือลง ประกาศเลยแล้วกัน อ๋อ ตำแหน่งอื่นเลยนะครับ
พร้อมกันทีเดียว
อ่ะ ต่อไปประธาน เอ้ย รองประธาน
รองประธาน
เอารองประธานก่อนละกัน ใครเลือกคนนู้น ยกมือ
คนนี้
ยกมือ ใครเลือก คนนี้ ยกมือ รองประธานนะครับ ยกสูงๆครับ เอามือลง ใครเลือก คนนี้ ยกมือ รองประธานนะครับ เอามือลง ใครเลือกคนนี้ ยกมือครับ รองประธานนะ
เอามือลงค่ะ
ต่อไปใครเลือก คนนี้ครับ ยกมือ รองประธานนะครับ เอามือลง เอามือลงแล้วติม อ่าอ่าอ่าต่อ ต่อไป ตำแหน่งสุดท้าย <coughs> ประธานครับ ใครเลือก คนนี้ยกมือ แค่ยกมือครับ ไม่ต้องชี้ อย่าเพิ่งเอามือลงนะ เอามือลงครับ ใครเลือกคนนี้ยกมือ ยกสูงสูง ล็อกเพื่อนแม่ตาย เอามือลงครับ <coughs> ใครเลือก คนนี้ยกมือ เอามือลง อ่ะคนสุดท้ายใครเลือกคนนี้ยกมือครับ ยกมือขึ้นครับสูงๆนะ อย่าเพิ่งเอามือลงนะครับ อย่าคุยกันเอามือลงครับ อ่ะ หมดแล้ว สรุปนะครับจะสรุปเลยนะครับเวลาไม่ค่อยมีแล้ว ข้างหน้าหันมาครับ เอาเออก่อนเออทำไม อ่ะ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  อันดับแรกจะเลือก สามคนก้าวมาข้างหน้าละกัน นะครับอันดับแรก น้องแอปเปิลครับ ก้าวมาข้างหน้า ยังคุยอยู่เลย
ยังไม่ได้บอกนะว่าได้หรือไม่ได้
วัด
แต่สามคนก้าวมาข้างหน้าเฉย
ต่อไปน้องหนึ่งครับ แล้วก็
ๆและ
น้องอ้วนครับ อ่ะที่เหลือพี่ขอบคุณมากที่เหลือกลับเข้าไปนั่งที่เลย คุณไม่ได้ไปต่อออกจากภาคไป ไม่ใช่เหรอ เหรอ อ่ะ จะ อันดับแรกเลขา คือ ไม่มีซาวเลย
น้อง
เลขาได้แก่
น้อง
เลขาได้แก่น้องแอปเปิล
แอปเปิล ขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็ อ่าต่อไป
รองประธาน
จะไม่บอกแล้วกันว่าตำแหน่งอะไร ประกาศประธานก่อนแล้วกัน
ประธาน
เออรู้ว่างั้นแหละ อ่ะประธานคือน้อง
น้อง
น้องอ้นครับ
น้อง
แล้วก็รองเป็นน้องหนึ่ง
ให้น้อง
เสียใจ เสียใจจริงๆสมน้ำหน้า
เสียใจมากๆ
หลอก ไม่เคย ไปไปมามาไปไปมามา
เดี๋ยว
มาไปเออ
เดี๋ยวให้น้องพูดความรู้สึกเล็กน้อย
อ่ะเดี๋ยวจะให้เออมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนพูดความรู้สึกมีอะไรอยากจะบ่นกับเพื่อนหรืออยากจะ
เออ อ๋อ
ไว้ก่อนแล้วกันเราอะ
แป๊บหนึ่ง
มีใครอยากจะบ่นกับเพื่อนหรืออยากจะสาธยายอะไรกับเพื่อนให้เลขาก่อนแล้วกัน
ให้คนละไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ
ก็ ค่ะ
อ่าพูดเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เลือกเป็นเลขา ก็ ททำใจก่อน ยังยังไม่รู้ว่าอารมณ์ไหน คือยังไม่รู้เลยว่าต้องทำงานอะไร หรือว่าถ้าเพื่อนคนไหน
เราจะรู้ เราจะรู้
ฮะ เออ ค่ะก็ เพื่อนหรือว่าพี่คนไหนถ้ารู้รายละเอียดงานที่มันเยอะๆก็บอกมานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วจะร้องไห้
อ่ะ ต่อไปน้องหนึ่งละกัน
ยังยัง ก็ โอ้ย โอ้ยจริงๆเออก็ขอบคุณครับที่ อุตส่าห์เลือก ก็ <laughs> จะจะทำตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแล ไปเรื่อยๆครับครับขอบคุณครับ
น้องโอนน้องโอน
ต่อไป
ประธาน
น้องรหัสเราเองนี
นี่
่ เอาเหรอ เออน้องอ้วนพูดเลยลีลาจังส่งสารนิพนธ์
เร็วๆประธาน อดีตประธานเร็วๆหน่อยค่ะ
อ่ะครับดักข้างหน้าเลย อย่าอย่า
เอา เฮ้ยไม่ผิดยี่ห้อเฮ้ย เฮ้ยผิดด้าน
เร็ว
ขอบคุณเพื่อนๆที่โหวตให้นะครับ ก็ <coughs> ก็ ก็จะทำงานให้ดีแล้วกันนะ
ๆ เหนื่อยนะ
ก็
เวลาจะน้อยลงนะ เร็ว
ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันนะ อยู่ stage ครับ <laughs> เออขอบคุณมากๆก็อยู่ช่วยๆกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นะขอบคุณมาก
ๆ ขอบคุณค่ะ
นะครับผมขอบคุณครับ
อ่าอ่าขอเชิญ
มีอีกหนึ่งอย่าง
ทั้งหมดเข้าไปนั่งนะครับ อ้าว
มีอีกหนึ่งอย่างเร็ว
ขนาดแค่ขนาดแค่นี้ก็เพราะว่าเราห่างไกลกันเหลือเกินแน่
เอาเร็ว
เป็นประธานอีกอ่าอ่าอ่าต่อ
มีอีกหนึ่งอย่าง
อีกเรื่องหนึ่งสำคัญซีเรียสแม่บ้านรีบ อ่าฟัง
คือว่าคือว่าฟังเร็วฟัง
ฟังฟังเรื่องสำคัญคือเพื่อนเห มีอะไรจะบอกไม่ตลก เรื่องเงินไม่ตลก
ใช่
เพื่อนเหมีอะไรจะพูดด้วย ให้มันพูดละกัน พูดก่อน ที่ออกมาจากสิ่งที่อยากจะพูดมานานและที่พูดให้กูฟังทุกวันน่ะ
อ่ะพูดพูด เขาพูดไป
พี่โทรมาหากูอะ
เดี๋ยวหนูไม่
อะไร
ก็ คือน้ำเครียดเรื่องคือมันเคยเครียดเรื่องเงินมากเงินมันแบบไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเงินอยู่ยอดหนึ่งที่ป้านเป็นคนเก็บ แล้วคือเงินยอดนั้นมันงงเนาะเออมันงงมากคือแบบก็เลยอยากมาบอกว่าแบบ เราเครียดนะเออตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเก็บเงินไม่เป็นระบบคือแบบ เราเป็นเหเงี้ยแต่แบบ ให้กูเป็นเหทำไมมึงไม่ให้กูเก็บตังค์วะอะไรอย่างเงี้ย เออ
อ่ะต่อ
เนี่ยแหละค่ะที่อยากจะบอกแค่นั้นแหละแบบมันน้อยใจอะแบบเป็นเหอย่างเงี้ยแต่ไม่ให้กูเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย กูก็ไม่ได้อยากเก็บนะแต่แบบมันเป็นหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ target หลักๆเลยที่วันนี้เพื่อนมายืมเพื่อนอยากจะบอกว่าอยากจะขอลาออก จากเหไม่ใช่เรื่องตลก เพราะเพื่อนเหนื่อย แต่ก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าขอออกเองนึกออกปะ
เลยต้องมาแบบว่าถามเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆโอเคหรือเปล่า
ที่จะให้เพื่อนออก
ที่จะให้เพื่อนออก
น้ำตาจะไหล
เออ
จริงๆ อืม เอามันไม่ตลกนะเว้ยเรื่องจริง
อืม
อ่ะฟัง เพื่อนขอลาออกให้เพื่อนออกไหม ขออีกรอบหนึ่ง ตอบไม่ครบทุกคนว่ะ
ให้ให้
ถ้าไม่ให้ออกอ่ะ
มึงก็จ่ายตังค์ป่ะ
ถ้าไม่ให้ออกอ่ะ สงสารเพื่อนมั่ง <laughs> เอาไปจากไปรับนะ ถ้าไม่ให้ออก โกรธ ถ้าไม่ให้ออกอ่ะ
กลืนเลยลูก
เดี๋ยวหมดก่อนเนาะ
เวลาไม่พอนะ
แนะนำกลืนเลยลูก
อ่ะถ้าไม่ให้ออกสงสารเพื่อนบ้าง
ถ้าไม่ ถ้าไม่ให้ออกอ่ะ ไม่ต้องติดปั๊บ ก็เคารพ ในสิ่งที่เพื่อนพูดเพราะว่าเรื่องเงิน
สำคัญมาก
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ากูอ่ะ ก็จ่ายไม่ครบ แล้วแซมก็แซมก็เครียดแล้วแซมก็เครียด แล้วกูก็เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมกูทำเพื่อนเครียดแต่ว่า
กูก็ยังไม่จ่าย
กูก็ไม่จ่าย
ไปหลอกปึกเฮียไง
ตัวอย่างไม่ดีก็อย่าไปเอาเปล่าวะ
แต่ก็รู้สึกอย่างว่าเพื่อนเครียดนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
สรุปสรุปว่า
นั่นแหละ ให้รู้เอาไว้ว่าเพื่อนเครียดมากฟังฟังฟัง ฟังฟัง ตอนนี้พูดถึงเรื่องเหหน้าที่ของเพื่อนที่เป็นเหตอนนี้มันใหญ่ใหญ่ยอมรับว่าการเป็นเหบางทีมันใหญ่กว่าการเป็นประธานเพราะว่า การเป็นประธานคือหน้าที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่การเป็นเหตุเรื่องเงินมันแก้ไขไม่ได้ป่าวะ ถ้าต้องทำงานงานหนึ่งแล้วขาดทุนจะเอาที่ไหนมาแก้อะพ่อแม่ไม่ใช่ พ่อแม่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี <laughs> เออ เหยียบทันพอดีเลยพ่อแม่ไม่ใช่นายกที่แบบว่าจะเอาเงินมา spoil ให้ ในส่วนที่มันขาดเหลือ เข้าใจปะช่วยเห็นใจเพื่อนด้วยเงินก็จ่ายเพื่อนเครียดเครียดกว่าพวกมึงหลายเท่า
อ่ะ
นั่นแหละ
สรุปคือเพื่อนยังคงดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปแต่ทุกคนจะต้องฟังเขา แล้วก็จ่ายเงินเขา จ่ายเงินให้ภาคอ่ะง่ายๆนะคะ
เออ สู้ๆนะเว้ย
อืม
ปะทงคืออะไรพี่ปะทงคืออะไร
ปะทง คล้ายๆกระทง อ่ะพอละ
อ่ะ
เดี๋ยว
อีกมันจะทันเปล่าวะ
ไปข้างนอกไปข้างนอกไหมไปข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกไหม อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะยังไม่ได้ให้กลับนะเดี๋ยวจะแยกฝ่ายงานค่าย
ใช่ค่ะ
ไปเจอกันข้างนอกตรงไหนดี มืดไปไหม มีไฟปะ อ่ะไปเจอกันหน้าสตูเร็วด่วนเลยแล้วก็ฝากทีจะไปส่ง
กู
นี่ไงเดี๋ยวไปพูดข้างหน้า จริงเหรอเฮียไม่จ่ายเลยเหรอวะ
ยี่สิบสาม เก็บขยะกันด้วย ยี่สิบสามไอ้พวกพ็อปพวกฉากอะเอาเข้าที่เหมือนเดิมด้วยเหมือนตอนแรกเดี๋ยวอาจารย์ว่าเราใช้สตูเขาแล้วเนาะ ขยะอะอย่าเดินข้ามมันเด้
ยี่สิบสามคะเก็บเทพเจ้าด้วยนะคะ